Don't be. I like it smooth and slow. Give it some time to grow. That's something you should know about me.
นอกจากแพมจะมีโอกาสได้ไปสักการะพระธาตุช่อแฮแล้วนะคะ ก็ยังมีโอกาสได้ไปขอพรจากพระเจ้าทันใจด้วย อันนี้เป็นการขอพรที่แปลกมากเลยก็คือการขอพรที่แบบว่าวัดจากขนาดของไม้สัก
อ๋อ
อืม
ไม้สักเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้มันแขนค่ะน้องท็อป
อ๋อแล้วแล้วที่ไปขอวันนั้นตอนนี้ได้ยังครับพี่แพม
คิดว่ากำลังจะได้นะ
เรื่องอะไร
เรื่องความรักค่ะ
โอ้โห
ทำไม
ไกลตัวพี่แพมเลย
มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเพราะความรักมันอยู่รอบๆตัวเรา
อื้อหือเห็นจนป่านนี้แล้วเงือกงำเงือกจนป่านนี้แล้วยังไม่เห็นมีใครมาจงมาจีบเลย
ตีเลยนะ
<laughs> อ่ะ หยุดเรื่องความรักพี่แพมดีกว่าเราท็อปเดี๋ยวท็อปจะพาพี่แพมไปดูผ้าโบราณที่นี่เลยพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณ
อือหือใช่ใช่พี่จำได้ว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลย
ครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่า
But I'm not the kind of drum you play one time. One time, one time, one time. Boy, I'm not the kind of drum you play one time. One time, one time, one time. Boy, I'm not the kind of drum you play one time.
พี่แพมการที่เราไปพิพิธภัณฑ์ที่เนี่ยเลยทำให้ท็อปรู้ว่าการเสื่อมสภาพของผ้าโบราณนั้นเป็นยังไงแล้วก็วิธีการเก็บรักษาให้อายุยืนยาวนั้นเป็นยังไง
ใช่ค่ะน้องท็อป อย่างการเสื่อมสภาพของผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าโบราณหรือว่าผ้าสมัยใหม่ที่มีองค์ประกอบของวัสดุธรรมชาติ อย่างเช่นฝ้ายไหมนะคะ พวกนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการเสื่อมสลายตามกาลเวลาค่ะ เพราะว่าเป็นองค์ประกอบของธรรมชาติ อย่างเช่นฝ้ายและไหมนะคะ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นฝ้ายเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบทางเคมีที่เป็นเซลลูโลส ถ้าเกิดว่าเป็นพวกขนสัตว์ไหมอย่างนี้นะคะ ก็จะมีองค์ประกอบของโปรตีนค่ะ เมื่อผ่านวันเวลานะคะ ผ่านน้ำผ่านแสงฝุ่นหรือแมลงก็จะมีการเสื่อมสลายไป
อื ม
สังเกตได้ง่ายนะคะ ผ้าโบราณในพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณเนี่ยเขาจะเก็บไว้ในตู้กระจก เพราะหนึ่งเลยป้องกันฝุ่นแมลงค่ะ แล้วก็
อืม
ควบคุมความชื้นด้วยเครื่องปรับอากาศนะคะ ต้องควบคุมในอุณหภูมิที่เหมาะสมก็คือจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ และที่สำคัญเลยเห็นแสงไหมคะ คือการจัดโชว์ผ้าโบราณนะคะ เขาจะไม่ใช้แสงที่สว่างเกินไป เพราะว่าแสงเหล่านี้เนี่ยจะไปทำลายเส้นใยเสื้อผ้าค่ะ
ก็เหมือนกับการที่เราตากผ้ากลางแดดแล้วก็สีสิ้นลงอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่เลยค่ะ
อ๋อ อ่ะพี่แพมไหนๆก็รู้ถึงวิธีการรักษาผ้าให้อายุยืนนานแล้วแต่จริงๆแล้วคนก็ก็ต้องดูแลสุขภาพให้อายุยืนนานด้วยนะครับ
ด้วยวิธีไหนคะน้องท็อป
ดูแลสุขภาพจิตใจมีแฟนฮะ
อืม ไม่ใช่หรอกแหมอันนี้ของน้องท็อปคนเดียวหรือเปล่า
เอาล่ะพี่แพมเลิกไปสายเพอร์เจอร์แล้วมาสายธรรมะดีกว่าเดี๋ยวเขาจะพาพี่แพมไปอีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจเลยทีเดียวแต่ไม่รู้พี่แพมจำได้หรือเปล่า
โอเคค่ะ ต้องเป็นวัดนี้แน่เลย วัดที่มีระเบิดวัดศรีดอนคำ
พี่แพมอย่าพูดแบบนั้นสิครับเดี๋ยวคนเขาจะเข้าใจผิดว่าวัดนั้นมีระเบิด
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ คือระเบิดในทุกวันนี้เนี่ยก็คือระฆังที่อยู่ภายในวัดค่ะ ไม่มีการระเบิดแล้ว
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวครับจะเล่าถึงอดีตให้ฟังว่าจริงๆแล้วที่มาเป็นยังไง พี่แพมรู้จักคำว่าคนแป้แห่ระเบิดใช่ไหม
ใช่ค่ะได้ยินมาแล้ว
ท็อปได้เล่าให้ฟังไปแล้วว่า คือวันเนี้ยคือที่มาของคำว่าคนแป้แห่ระเบิดเลยเพราะว่าสมัยแต่ก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่สองครับผมญี่ปุ่นทิ้งระเบิดลงมาตูมแต่ไม่ระเบิดอ่าใช่คนแป้ก็เลยไปหยิบระเบิดนั้นขึ้นมาแล้วมาแกะเอาข้างในออก
อื
ใช่ครับผมแล้วก็เอาเรียกได้ว่าเป็นซากระเบิดนะฮะ
ม อ่ะฮะ
มาแบบมาทำเป็นระฆัง
เพราะว่ามันเป็นโลหะเนาะ
ใช่คือชาวบ้านในที่แพร่นั้นก็คือรวมใจกันมาแห่ระฆังหรือว่าระเบิดนั้นอะถวายให้กับวัดนี้ไป
ใช่ค่ะก็คือมันเป็นความภูมิใจนะคะของคนแพร่ที่สามารถนำอาวุธสงครามที่ร้ายแรงอย่างนี้นะคะ มาเป็นของใช้ภายในวัดที่มีประโยชน์กับทุกคนค่ะ
ใช่เลยเพราะจริงๆแล้วนี่คือถ้าจะหาดูยากก็ถือว่ายากจริงนะครับว่าสร้างระเบิดจะเป็นยังไงและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่แพมก็คือพระเจ้าพระโต้คือพระพุทธรูปที่ทำมาจากพระโต้หรืออีโต้นั่นเอง
โอ้ใช่แล้วค่ะ อยากจะบอกคุณผู้ชมเลยนะคะ ว่ามีความพิเศษมากๆ เพราะว่าช่างนะคะ เขาต้องแกะสลักให้เสร็จภายในหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าพระนะคะจะใหญ่หรือว่าเล็กขนาดไหนนะคะ ก็ต้องแกะให้เสร็จภายในหนึ่งวันค่ะ
ครับผมคือเราไปเที่ยวที่สวยงามมาหมดแล้วตอนนี้เราจะพาพี่แพมไปกินกันดีกว่า
โอ้ยกินของดีของจังหวัดแพร่ด้วย
จำได้ไหมเราไปกินอะไรกัน
ติ๊กตอกติ๊กตอกจำได้สิคะเพราะวันนั้นนะคะพี่แพมฟาดเรียบไปสองจานเลยค่ะ
โอ้โหนั่นก็คือขนมจีนน้ำย้อยครับผมก็คือการเอาขนมจีนนะฮะที่ทำกันสดๆเลย
อืมน้ำยังย้อยเลย
ทำแบบ โอ้โห ต้องไปดูกันฮะมากินกับน้ำพริกสูตรของจังหวัดแพร่เลยแล้วก็บางทีก็มาคลุกกับน้ำเงี้ยวหรือไม่ก็น้ำหมูสูตรของจังหวัดแพร่เลยซึ่งเป็นถือได้ว่าเป็น signature ของที่แพร่เลยครับ
คือหาทานที่อื่นไม่ได้เลยนะคะ
yes
อร่อยมากๆนะคะ ติดใจมากๆวันนั้นทานไปสองจานจริงๆ แล้วก็อยากจะกลับไปทานอีกค่ะ
อือหือ อื้อหือนี่ก็หิวเหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหใจเย็นๆค่ะน้องท็อปเดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะกลับไปทานอีกแน่นอนเลยนะคะแต่ว่าพูดถึงเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในวันที่หนึ่งกันไปแล้วนะคะ
โอเคครับผม
อยากจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปย้อนดูวันที่สองที่เราไปที่แพร่กันต่อค่ะ อันนี้ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลย
อืม
เริ่มต้นที่วัดค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล วันนั้นนะคะจำได้เลยค่ะ พยายามตื่นเช้ามากนะคะ เพื่อที่จะให้น้องท็อปพาไปเที่ยวน้องท็อปก็พามาถูกใจมากๆเป็นวัดสแลงค่ะ วัดที่นี่นะคะ มีชื่อว่าสแลงที่แปลว่าดอกไม้ ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ พื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยดอกสแลงนะคะ ซึ่งวัดก็เลยได้นำชื่อของดอกไม้ที่ชื่อสแลงนี้นะคะ มาตั้งเป็นชื่อวัดค่ะ
อ๋อนี่ถือว่าท็อปเล่าให้ฟังแล้วเก็บข้อมูลได้เยี่ยมมากเลยครับพี่แพม
ใช่แล้วแต่ว่าจริง ๆ แล้วนะคะ ข้อมูลละเอียดกว่านี้อีกที่น้องท็อปเล่าถ้าอยากฟังต้องยังไงคะ
ต้องกลับไปดูรายการ Traveling with Science ครับผม
เทปสองเลยค่ะ
อ่ะพี่แพมหลังจากที่เราพาพี่แพมไปอิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญแล้วเดี๋ยวท็อปจะพาพี่แพมไปที่นี่เลยครับแหล่งรวบรวมวัฒนธรรมดนตรีของชาวล้านนาที่นี่เลยครับโฮงซึงหลวง
โอ้โหจำได้แล้วค่ะ วันนั้นนะคะน้องท็อปเกือบจะทำเครื่องดนตรีของเขาเนี่ยตกลงพื้นตั้งหลายชิ้น พี่ใจหายแวบโชคดีนะคะ ที่มีคนช่วยไว้ทัน
แหมพี่แพมท็อปก็ได้ข่าวว่าพี่แพมทำสายซึงเขาขาด
เปล่าค่ะแหมแค่แอบไปหยิบมาเล่นเท่านั้นเองเล่น
แหมเจอเจออุปกรณ์ดนตรีในสมัยตัวเองไม่ได้เลยพุ่งเข้าใส่
เมาอีกละ หาว่าฉันเป็นคนโบราณอีกแล้ว จริง ๆ แล้วมันเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสน่ห์มากก็เลยขอไปเล่นแต่ว่าจริงๆแล้วเล่นยากมากค่ะ ต้องต้องมีความรู้เฉพาะถึงจะเล่นได้จริงๆ
อืมพี่แพมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเล่นได้กับเล่นเป็นมันไม่เหมือนกันนะครับอ่ะสำหรับใครนะที่สนใจเรื่องดนตรีแบบนี้นะผมสามารถไปที่นี่ได้เลยนะครับโฮงซึงหลวงที่ตั้งอยู่ที่อำเภอลองครับจังหวัดแพร่
รับรองว่าจะได้ความรู้กลับไปมากมายแน่นอน
โหถาโถม
ค่ะ นอกจากความรู้ในเรื่องของดนตรีแล้วนะคะ มาที่นี่ค่ะ แพมยังได้ความรู้เกี่ยวกับเสื้อผ้าอีกด้วย คุณบอมนะคะ ผู้ก่อตั้งโฮงซึงหลวงนะคะ ก็ได้ให้ความรู้กับเราค่ะ ในเรื่องของเครื่องแต่งกาย เห็นไหมคะ
อืม
น้องท็อปและพี่แพมแบบนี้นะคะ นี่ชุดอย่างนี้นะคะ เป็นของชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอค่ะ ซึ่งมีความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ น้องท็อป
เล่าเลยครับพี่แพม
อืมเสื้อที่เราใส่เนี่ยนะคะ สังเกตนิดนึงจะมีสีที่เข้มนะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ หมายถึงวุฒิภาวะที่โตแล้วอาจจะมีครอบครัวแล้ว
อ๋อนี่สีอ่อนแบบว่ายังเด็กอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่คือนี่ค่ะ สีเข้มนี่ก็คือเรียกว่าสีเข้มนะคะ
อ๋อตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าเข้ม
คือถ้าเกิดว่าเป็นวัยเด็กเนี่ยเขาจะใส่สีขาว อืมค่ะถ้าเกิดว่าโตขึ้นมาเนี่ยก็จะใส่สีเข้ม
อ๋อ
และเกิดว่าเป็นแบบว่าผู้ใหญ่ที่เคารพนับถืออย่างเช่น เรียกง่ายๆว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้นำของบ้านนะคะ ก็จะมีสีแดง สีเข้มนะคะ
อืม
ที่ดูเป็นอาวุโสค่ะ และก็ความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ ของชุดของเราที่มีเหมือนกันก็คือเห็นไหมน้องท็อปนี่ มีความวีนะคะ ทั้งหน้าและหลังเท่ากันเลยนะคะ หมายความว่าเราเนี่ยเป็นคนที่จริงใจ หน้ายังไงหลังก็อย่างนั้นค่ะ
ครับผม
และก็ที่สำคัญเลย นี่ของผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะมีการเย็บปักถักร้อย มีลูกดงลูกเดือยอย่างนี้
ใช่ผลแล้วก็มีตามเต้าหู้ด้วย
ไม่ใช่ <laughs> มันเป็นเครื่องประดับ อันนี้เนี่ยมีความหมายว่าการที่ผู้หญิงเราจะมีครอบครัวหรือว่าอนาคตที่ต้องโตขึ้นไปเนี่ยต้องมีความอดทน
อ๋อ
คุณแม่ก็เลยสอนให้ผู้หญิงเนี่ยรู้จักที่จะปักลูกเดือยทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดเพื่อสร้างความอดทนให้กับผู้หญิงค่ะ
อย่างนี้นี่เอง
เป็นไงล่ะ นอกจากจะได้ความรู้เรื่องดนตรีแล้ว นี่ยังได้เรื่องเครื่องแต่งกายอีกด้วย
ใช่แล้วครับผมเดี๋ยวพี่แพมต่อไปเขาก็จะไปเย็บเองทำอะไรเองครับเพราะเขาเป็นเผ่าไปแล้ว
โอเคโอเค ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นนะ ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งลืมไปค่ะ นี่ผ้าถุงนะคะ เป็นผ้า สิ้นตีนจก
Kind of drum you play one time.
นะคะเป็นอีกหนึ่งความสามารถของชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอค่ะ
Boy, I'm not the kind of drum you play one time.